Pioneer Tackle Thailand สวัสดีครับผม อยู่ในช่วงบริการ service รอกครับ วันนี้มี Infinia Plus เอ็กซ์ อี ของลูกค้านะครับ มาบริการล้างรอกครับเบอร์ หกพัน นี่ โอ้ ข้างใน กลางเลยครับดู สุดยอด นี่นี่ โฟกัสไหม จิ้มก่อน นี่ ดู โอ้เราจะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Pioneer Infinia Plus เอ็กซ์ อี นะครับ เบอร์ หกพัน นี่เรียบร้อยครับ หมุนเลื่อนหมุนเนียนเหมือนเดิมครับนี่ ร้อยปิดเบรกสุด อันนี้เปิดเบรกครับ อันนี้ปิดเบรกสุด หายห่วง นั่นเลย ฝากไปด้วยนะครับ บริการ service รอกนะครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อรอกแล้วลงทะเบียนกันด้วยนะครับ ใบนี้อย่าทิ้งนะครับสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ ไปแล้วครับ Pioneer Tackle Thailand บริการ service รอกครับผม บ๊ายบาย